สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยววันนี้มากับเสี่ยโจ้หน่อย มาดูเครื่องอัดฟาง อ้าวสวัสดีครับพี่ เอาสวัสดีครับพี่โจ้โอ้โหอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ไม้หน่อย อืมโอ้โห
สี่สี่ศูนย์เนาะ เจ้าของบอกสี่สี่ศูนย์
อินเตอร์
สี่สี่ศูนย์
เนชั่นแนลนะครับผม
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์นะพี่
ครับ
อ๋อ
บล็อกใหญ่
อู้ ใหญ่เหมือนกันนะนี่
ครับ
กว้างเลย
เอ๊ะน่ากระทาติง เขาบอกซื้อมาโอ้มีไก่ด้วย
ตามหาจะไปใส่รถแท็กครับผมถูกใจเสี่ยโจ้ก็จัดไป
เขาแถมไก่ด้วยนั่นน่ะข้างใน เป็นเกลียวแถมไก่ตัวหนึ่ง
แถมไก่
อันนี้หลบหน่อยนะ
อืม
แล้วไม่ไข่ด้วยนะ
อืมแถมไก่กับไข่ด้วย
อืม
เนี่ยสมัยของอินเตอร์มันจะมีปัญหาเนี่ย
เกลียวมันจะไม่คงที่ใช่ไหมพี่
มัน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 เนี่ยมันมีบูทแค่ตัวเดียวตรงเนี้ย
อืม
แล้วมันใช้ไปไปมันคลอนคลอนแล้วไอเนี่ยมันจะหัวทิ่มลงเนี่ย
ครับ
ผมเห็นหลายตัวแล้ว หัวมันทิ่มลงนี่แหละ
เราทำชุดเพลาไม่ได้ใช่ไหมพี่
แต่ถ้ามันทำมันทำเพลาเพลายาวไม่ได้ครับ
อ๋อมันยึดไม่ได้ใช่ไหม
มันฝั่งนี้ไม่ได้เพราะฟางมันมามันจะติด
อ๋อ
เวลามันดันฟางเข้ามาแต่ถ้าฝั่งเนี้ยได้เพราะเราเรา
อืม
เราทำไปเป็นตัวเพลาให้ทำเพลาใหม่ครับ
ครับ
ให้ให้มันเลยไปนู่นแล้วก็ใส่ตุ๊กตาอีกตัวหนึ่ง
อืม
อ่าใส่ตุ๊กตาอีกตัวนึงให้ให้มันช่วยได้อันนี้มันมีแค่บูทตัวเดียว
อืม
เออข้างในเนี่ยมีแค่บูทตัวเดียว
ครับ
แล้วเวลามัน ทำงานไปเรื่อยๆมันบูทบูทมันเริ่มมันเริ่มหลวมนะ
อืมอืม อืมอืม
หลวมมันคลอนแล้วมันก็จะเอียงมาอย่างเงี้ย
ครับแล้ว
อ๋อนี่สี่สี่ศูนย์
อืมสี่สี่ศูนย์เจ้าของก็บอกสี่สี่ศูนย์
เห็นว่าซื้อมาใช้ได้กี่ครั้งเนี่ย
เขาบอกว่าซื้อมา ได้ปีเดียวไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าซื้อต่อเข้ามาหรือเปล่า
อืม
น่าจะต่อเข้ามา
น่าจะต่อเข้ามาดูจากสภาพแต่ถ้าซื้อถ้าซื้อไอ้เก่านอกน่าจะไม่ใช่
เลยซื้อต่อมา อืมราคาจะสูงกว่านี้เนาะ
ครับ ซื้อเก่านอกมาไม่น่าใช่ถ้าซื้อต่อมือมาใช่
อินเตอร์ เนชั่นแนลระบบเกลียวตัวนี้ ไอพี่ก่อนจอดเนี่ยใช้งานปกติไหม
ก็ใช้อยู่นะ
อ๋อใช้อยู่
ปี ปีที่ผ่านมาได้ใช้ปะ ใช้อยู่เนาะ
ใช้
อันนี้เป็นมันไหน
หึ
ไม่เป็นมันให้
เวลาหมุนนะ
อืม วันนี้เสี่ยโจ้มากับ ช่างใหญ่เลยครับ
ทางใหญ่เมื่อวานไปไอ้โคกขมิ้น
อ่า
ไปโคกขมิ้นไปบ้านอะไรบ้านเสม็ดจระมังอะไรฝั่งนู้น
ไปดู
ไปหาดูไล่ดูรถทั้งวันเลย
มีไหมเจอไหม
เจอแต่เขาไม่ขาย <laughs> เจอแต่เขาไม่ขายเจอแต่สมัครเจอแต่เขาเพิ่งซื้อมาใหม่เงี้ยครับซื้อไอ้มาจากพวกแถวสุรินทร์น่ะจากร้านนะครับ
อ๋อ ครับครับ
เฮ้ยอะไร
ไข่หรือเปล่า
ไข่เออโดนไก่เขา เขาบอกว่าไก่หนูแตกแล้วไข่น่ะ บอกว่าไก่ไข่ไก่ไข่หนูเห็นมันนั่นน่ะ
ได้แต่มันตกไปใช่ไหม
ตกอะไรมันทิ่มไก่เห็นมันนั่นน่ะเห็นมันนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วมั้ง
โอ้ไปดูไก่เขาเลย ทิ่มไก่เขา
อ๋อเนี่ยตัวควักนี่เหรอ
เออเนี่ยไอตัวไอตัวไอนิ้วมันอะ <laughs> จิ้มไก่
โอ้ช่างเจริญ
ไก่เขาไข่แตกเลยอ่ะ
ไม่หนีอีกนะ
<laughs> มันหนียังไงไข่มันอยู่นั่น
แต่มันมันไปไปแก้ได้ใช่ไหมพี่ไอตัว
ครับต้องแปลงเอาแปลงให้ อ่าให้เพลามันยาวขึ้นมาแล้วก็ ทำขาขึ้นมารับแล้วใส่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ามันมันมันจะไม่คลอนนะครับมันช่วยได้
อืมอืมอืม
มันช่วยรั้งไว้ได้ถ้าอย่างเงี้ยมันมีแค่ไอ้อย่างเงี้ยอย่างเดียวหมุนไปหมุนมามันก็เริ่มอย่างเงี้ยเริ่มเงี้ยเริ่มเงี้ย
อ๋อ ให้ให้มันยาวหน่อยใช่ไหม
อ่าให้มันยาวยื่นมาหน่อยเพื่อรับตุ๊กตาครับมันจะช่วยได้ผมดูหลายตัวแล้วถ้าเป็นเกลียวมันจะเป็นเหมือน
อ๋อ
ไอ้เจ้าเดียวเหมือนกันเจ้าเดียวก็สูตรเดียวกันนี่แหละมันจะคอใช้ไปนานคอมันจะเอียงลงนี่แหละครับ
อืม ครับ อืม
เพราะไอ้ตัวนี้บูทบูทตัวนี้มันคลอน
ครับ
แต่ถ้าใส่ ทำเพลายื่นออกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ตุ๊กตาช่วยมันจะช่วยได้
มันก็จะดีเลยเนาะ
ครับมันจะช่วยได้
อืม
พอเราใส่ ไอ้พวกนี้มันมันไม่มีเหล็กยื่นออกมารับรับไอ้ตุ๊กตาครับแต่ถ้ารถรถเกี่ยวเราอ่ะมันจะมีคานเหล็กขึ้นมามันสามารถตั้งขึ้นมารับตุ๊กตาได้
ครับ ครับ อ่า อืม
เราแปลงได้
แรงได้นะ น่าใช้อยู่ครับตัวนี้ ผมก็มองไม่ออกเท่าไหร่ครับผมต้องให้ทีมงานนี่แหละ
ทำสีใหม่นะ
เสี่ยโจ้นี่แหละดู
ทำสีใหม่ เขาบอก
ชุดมัดชุดอะไร
เจ้าของบอกว่าใช้งาน ใช้งานใช้งานอยู่ใช้งานทุกปี
ตัวนี้เหมือนใหม่ใช่ไหมชุดมัดเนี่ย
น่าเหมือนใหม่อยู่นะครับผมว่า
ยัง เปลี่ยนใหม่เนาะ
ยังกิ๊กๆอยู่เลย
เปลี่ยน
ชุดมัดเนี่ยเปลี่ยนใหม่เลย ของใหม่
อืม มันหันไปทางเดียวกันกับเมื่อวานผมไปดูของไอเมสซี่อ่ะมันหันไปอย่างนี้เลยหันไปฝั่งนี้เลยครับ
อ่า
อีกถ้าของจอห์นเดียมันหันหันมาฝั่งนี้ หันมาฝั่งนี้
อืม
กลับกัน ครอน
ยังยังอัดดีไหมพี่
ก็อัดได้นะ
อัดได้เนาะ
อันนี้ครอน
ใช้รถรุ่นไหนลาก
รถไถรุ่นไหนล่ะ
ไถเจ้าของก็เอาไปนู่นน่ะ
อ๋อเขาเอาไปไถ
อ๋อพี่ไทยนาไปไทยนา
จะไป
เอาไปไถนา
ไปไทยนา
ดันดินอยู่นู่น
อืม
อ่า
เฮ้ยอย่า
ดูบล็อกหน่อย
อันนี้มาตรฐานว่าสี่สิบห้าครับ
เขาจะมามาเล่นด้วยดัน
ประมาณสี่สิบห้า
อ๋อ
สามสิบห้า เนี่ยครับสามสิบห้าสี่สิบห้าสามสิบห้าบล็อกมาตรฐาน
อืม ครับ
ถ้าบล็อกบล็อกเล็กคูปต้ามันจะเล็กกว่านี้ครับ
อืมอืมอืม บล็อกนี่แหละฮิตเนาะ
ครับบล็อกนี้บล็อกมาตรฐานเลย ถ้าบล็อกเล็กส่วนมาก ไปเขาก็จะ ให้ราคาหนึ่งอีกนะเจ้าของนาบอกว่าบล็อกเล็กเนี่ยเขาก็จะให้ราคาหนึ่งอีก
อ่า ใช่ใช่
อันนี้คือบล็อกมาตรฐานที่เขา
อืม
ทั่วไป
มาดูครับผมว่าจะจบ
อินเตอร์
กับตัวนี้ไหมสิโจ
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเจ้าของเจ้าของเขาว่างเราค่อยเข้ามาคุยอีกทีหนึ่ง
<laughs> อืม อืม อืม
ครับเรา เข้ามาดูก่อน เพราะขนาดวิ่งไปตั้ง วันก่อนวิ่งไปตั้งชุมพวงโคราชทั้งวันเลย
อืม
มาไปก็ไม่ไม่ได้มาอีก เครื่องจอห์นเดียแต่เป็นรุ่นเก่ามากเลยอ่ะ
เลยที่พี่ดูนะ
ครับ ครับรุ่นเก่ามากเลย
อ๋อไอ้ที่ว่าเขาขายนะ
ครับเจ้าของบอกบอกว่าใช้งานได้ปกติแต่ไปดูสภาพแล้วน่าจะไม่ใช่ <laughs> น่าจะไม่ใช่
อกหักเลยทีนี้
ดูดูก็รอยเฟืองก็รู้แล้ว
แต่ตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่
อันนี้ผมว่าน่าจะโอ้พอใช้ได้อยู่นะ
ยัง
พอใช้ได้
แต่ต้องคือว่าใกล้ๆเนี่ยถ้าเจ้าของเขาอยู่ก็ให้เอารถไถมาเสียบแล้วก็ลองดูได้
อืมอืมอืม
ปั่นดูได้ครับ
อืม
อีพุง
อันนี้ดูจากสภาพก็พอโอเคอะแต่ต้องลองลองเอาคางฟางยัดเข้าไปอีกทีครับ
เฮ้ยอย่าอย่า
ลองอัดดูก่อน
ครับใช่แต่ผมเหมือนว่าจะนี่มันเกิดจะโคลนข้างหนึ่งนะเนี่ย
อืม
เพราะไอ้เนี่ยมันโคลนนิดหนึ่งไม่ได้โมเนี่ยมันจะระบบมัดมันจะมันจะเพี้ยน
มันจะมีหย่อนอะไรใช่ไหม
ครับถ้ามันโคลนนิดหนึ่งระบบมัดมันจะเพี้ยนเนี่ย
อืม
เนี่ย มันเหมือนจะมันโคลนหน่อยหนึ่งเนี่ยบางทีมันต้องเนี่ยมันต้องเป๊ะ
อืม
ไอ้พวกนี้มันโคลนนิดเดียวไม่ได้มันเพี้ยนระบบมัดมันเพี้ยน ไอ้เนี่ยใช่ยุคเปลี่ยนใหม่พวกเนี้ยแต่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
อ่าอย่าทะเลาะกันลูก อย่าทะเลาะกัน เนี่ยอะไร เปิดดูหน่อยดิ อันนี้ไอ้ฟางไอ้นี่บ่
ใส่เชือก
เชือก
โอ้เชือกยังอยู่เลย
เชือกยังเต็มเลย
อืม
แถมเชือกอย่างเงี้ย เอาไปลอง ถ้าของเมสซี่มันจะไปดูเมื่อวานมันจะใส่ได้หกหกก้อนเลยครับ
อืม ครับ
มันทำเป็นสามเหลี่ยมวิ่งเข้าหากันเงี้ย
อ๋อ
มันใส่ได้ที่หกก้อนอ่ะโอ้ยัง
ครับ
work เลย เขาบอกอัดได้สบายๆเลยนั่นตัวนั้น เขาบิวบิวบิวให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
คันนู้นนะครับ
ไอพี่ประกาศขายนานยังคือว่าเพิ่ง
เพิ่งเพิ่งประกาศนี่แหละ
เพิ่งตัดสินใจเนาะ
จ้ะ
พี่ก็เห็นพี่ชายแกก็ไปเม้น
เพิ่งตัดสินใจตอนเห็น
นั่นแหละ
เห็นคนเห็นเราเห็นเราตามหาหรือเปล่า
เฮ้
เนาะ
ใช่
เห็นเราตามหาว่าก็อยู่ใกล้ๆกันก็เลย คุยคุยกันง่ายนะมันแวะมา
จริงผมก็อยากได้สักตัวเหมือนกันไว้ลากรถไถอ่ะเพราะรถไถเรามีเหมือนกัน
น่าจะเจ็บ
แต่ว่างบประมาณเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับ
<laughs> ยังว่าแหละ
ใครมาแม่
อืม โอ้ เพิ่งตัดสินใจขายด้วยครับผมยังไม่
เอาไปนอนไป
ยังไม่ได้ประกาศขายที่ไหนเลยนะตัวนี้
เพิ่งประกาศนี่แหละ
เนาะ
จ้ะ
อืม
อันนี้ซื้อต่อเข้ามาจากจากไหนครับนี่
สุรินทร์
สุรินทร์ป่ะ
ซื้อต่อกับของที่เขานำเข้ามาเลยวะพี่หรือว่าจาก จากคนที่เขาใช้แล้ว
ซื้อต่อมือ
จากคนขายอ่ะ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
อืม
ได้มากี่ปีครับนี่
อันนี้แหละ
เอาเอามาเอามาจากกี่กี่ปีแล้วครับ
สองปีหรือเปล่า
สองปีไหม
สอง
น่าจะสอง
สองปี
ได้สองปีนี้หรือเปล่าอัพได้สองปีนี้
อืม แสดงว่ายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยมั้งเนาะ
เปลี่ยนตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อเปลี่ยนแค่ตัวนี้
นั่นแหละครับดูทรงอะ
<laughs> น่าจะเปลี่ยนตรงนั้นแหละ
ไอ้ตรง
อ๋อชุดชุดมัดใช่ไหมพี่ชุดมัดอ๋อนี่ยังยัง
ชุดมัดครับ เขาบอกเพลงนะดูเลยชุดมัดเลย
ยัง ยังเงาเลยเนาะโอ้โห
ตัวหนึ่งเจ็ดแปดพันอ่ะ
นี่นะ
อืมข้างหนึ่งอ่ะชุดมัดอ่ะ
โอ้ได้ของใหม่ครับ
<laughs> แพงชิบหาย
ชุดมัดใหม่เลยครับผมแบบนี้ก็จบแต่ว่าตัวนี้ต้องไปเช็คหน่อย
แพง
น่าจะไม่มีปัญหานะตัวนี้
อะไรมันแพง แพงกว่ารถเกี่ยวอีกเขาบอก
เนาะ อืม
อะไรมันน้อยกว่ารถเกี่ยวแต่แพงกว่ารถเกี่ยว
อืม ถ้ารถไถได้มาก็ได้ทดลองดูเนาะ ลองอัดดู
ใช่ ปี ล่าสุดได้กี่ก้อนครับ ประมาณกี่ก้อน
ก็ไม่รู้
ดูประมาณประมาณได้ประมาณกี่ก้อน เห็นเขาบอกเคยไปวิ่งแถวบ้านผมอยู่นะ คันนี้ด้วยเห็นเขาบอก เห็นพวกพี่ๆแถวนั้นเขาบอกว่าคันเนี้ยเคยไปวิ่งออกมาได้ประมาณสองปีแล้วล่ะดูทรง
อืม
เอามาได้ประมาณสองปี
ชุดมัดใหม่ครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับ
แต่เห็นพี่คนนั้นเขาบอกผมไปเมื่อวานอ่ะ เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นพวก
ระบบ ฟักฟางเขาจะ
ไอ้นี่
แบบเกลียวตัวนี้จะฟักเข้า อินเตอร์มันก็จะมีปัญหาเรื่องชุดมัดหน่อยๆแหละแต่นี่ของใหม่
เนี่ย เขาชอบมีปัญหาตรงนี้
อืม อ๋อนี่นะ
ครับไอตัวแถวแถวกระบอกเฟืองเนี่ย
ครับ
ของอินเตอร์
อืม
ช่างเขาบอกมันจะชอบมีปัญหาแถวนี้แหละไม่รู้มันเป็นอะไร มันจะถ้าไม่ถ้าไม่ข้างบนมันก็จะเป็นในพวกนี้แหละ
อืมมัน
ใช่ไหมมันมันจะต้องดามต้องอะไรไว้
เหมือนว่ามันอัดมันกระแทกแรงหรือเปล่า
อืม อืม
แรงอัด
ครับ
บางทีเหล็กอะเหล็กเนื้อเหล็กมันเนาะ
โอ้ อันนี้มันใส่อะไรวะเนี่ย
ใส่อะไร
อ๋อ มีไก่ไหม ไม่ไก่มีงูเลย เคยรอยดามเคย
อืม
เนี่ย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 ดามตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย
อืม
ที่เหมือนพี่คนนั้นบอกอะถ้าเป็นของกระบอกไอ้เนี่ยมันจะมีปัญหาไอ้เนี่ยคานแถวนี้แหละดามทั่วเลยกระบอก
อืมแม่น
อืมมันจะต่างกับเมสซี่เห็นไหม
อืมอืม
มันจะร้าวหมดเลยเนี่ยเนี่ยมันร้าวคานเนี่ยร้าวหมดเลยเนี่ยนะ
อืม
เหมือนเฟืองพวกนี้มันชอบมีปัญหาแล้วก็พอมีปัญหาปุ๊บมันจะ
มันหนัก
มันจะดึงไอ้พวกเนี้ย
อืม
ไม่ไม่ไม่ร้าวตรงเนี้ยมันก็ร้าวข้างๆเนี่ย
ครับ
เนี่ยเหล็กหนาๆเนี่ยดูเถอะมันเนี่ยมันดึงหักหมดเนี่ยเนี่ยรอยรอยรอยดามมันเนี่ย
เฟืองในตัวนี้มันจะเล็กกว่าเขาเนาะ
เนี่ยรอยดามเต็มเลยเนี่ย
เล็กเล็กกว่าไอ้เมสซี่
มันดึงจากการอัดแน่นอนเลยเพราะว่าเนาะเพราะ
น่าใช่
ครับ
มันมันใช้แรงอัด
พอแรงแรงอัด
อืม
พอแรงอัดไปไม่ไหวนี่ก็ดกมา
เนี่ยมันจะไม่มีชอบมีปัญหาพวกเนี้ยแกบอกให้ถ้าดูของอินเตอร์ให้พยายามดู พวกข้างๆมันเนี่ยมันจะมีรอย
อืม แต่รู้สึกว่าตอนนี้เขาก็เก็บ เก็บงานเนาะเชื่อมหมดแล้วใช่ไหมพี่
เชื่อม
ครับไม่เชื่อมไม่ได้หรอก
อืม
มัน แตกหมด <laughs> มันมันมันดึงขาด
อันนี้ต้องมันต้องยันถึงนี้เลยนะถึงจะอยู่เนาะ
เนี่ยมันไปถึงหน้าเลยเนี่ยนะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยขาดแล้วเนี่ย
อืมอืม
เหล็กหนาๆยังไม่
นี่ต้องไล่ต้องไล่เก็บเก็บ
ต้องเก็บอันนี้มา
โอ้
ใหม่
ทั้งชุดเนี่ยฝั่งแต่ฝั่งนี้ไปเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ยจนถึงข้างหน้าเนี่ย
เหล็กมันผ่านการใช้งานมาหลายปีเนาะ มัน อายุการใช้งานของเขาก็ กว่าจะถึงมือเราเนาะ
อืมใช่เลย
พอสมควร
มันก็
เพราะมันเก่านอกมาเนาะเก่านอกไม่รู้บางทีเก่านอกเขาใช้มา
มันเก่านอกอ่ะ
สมบุกสมบันแค่ไหนเราก็ไม่รู้
กว่าจะถึงมือเราได้ก็
ครับ
อืมสภาพก็ประมาณนี้เลยแหละ
อืม
ทีนี้ อยู่แล้วแต่คนเอามาเช็คแล้วทีนี้อยู่ที่ช่างแล้ว
ครับ ถ้าช่างเช็คดีก็โอเคคนใช้ก็สบายไป
อืมครับ ครับ
ถ้าช่างเช็ค ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คนใช้ก็งานเข้าอีก
งานเข้าอีก
อืม จอดแต่กลางทุ่งเลยคนนี้น่ะจอดซ่อมนะ
อืม
หัวใจหลักมันเลยเนี่ยตัวเนี้ยตัวมัดฟางเนี่ยกรึบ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 
สำคัญเนาะ
อืมสำคัญเลยเนี่ยนี่ก็สึกมัน เนี่ยนะ เฟืองมันสึก ถ้ามันสึกมันมันจะเพี้ยนแล้วมันจะมัดมันมันมันจะไม่ค่อยมัดเมื่อว่า
อืม
มัดบ้างไม่มัดบ้างอะไรเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
ห้าก้อนก็ไม่มัดหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะอืม
ครับครับ
เสียไปหนึ่งก้อนนะ
เนาะก็มาดูนะครับ
หัวใจ ครับมาดูมาดูสภาพก่อน
มาดู ดูสภาพก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจค่อยต่อรองกันเอานะครับ
นะครับ ค่อยตัดสินใจ
เอ่อถ้าใครสนใจนะครับก็โทรมาได้นะครับผม
หรือว่าใครมี จะปล่อยอีก
อ่าหรือใครมีจะปล่อยก็ทักมาครับผม
เนาะทักมา <laughs> ครับเดี๋ยวจะเข้าไปดู
ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ทักมา หาผมได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่คลิปนี้นะครับผม แต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะถูกใจ เสี่ยโจ้ก็ได้ครับอาจจะไปขึ้น อ่า
ล้อแทร็กเหรอ
ล้อแท็ก
<laughs>
<laughs>
กำลังหาอยู่ตอนนี้กำลังศึกษาแล้วก็ดูหลายๆรุ่นอยู่
กำลังกำลังหาอยู่อืม
เอา
ก็
ก็เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียมันอยู่ครับ
นั่นแหละ
นี่เดี๋ยวนะ
เช็คดูครับรอยร้าวรอยแตกรอยเชื่อม
ไอ้ตัวกระดองมันไม่เป็นไรนะถ้าถ้าเราใส่
ไอ้นั้นมันไม่เกี่ยวมันถอดที่อันนี้มันมันต่อจากไอ้นี่
อืมสำคัญนะเนาะสำคัญก็ชุดอัดชุดอะไรแหละแป้งอัด
อืมเนี่ย นี่ขึ้นตอนไหนแล้วก็เนี่ยเนี่ยรอยมันดามเนี่ยเห็นไหม
เหล็ก เหล็กมันบางเนาะ
อืม
อาคารตัวนี้
เรียกว่าเนาะอายุเหล็กมันก็ไปแล้วแหละมันกระแทกนะมันก็ร้าวเลยแหละ
อืม
เหมือนเหล็กเป็นเหล็กตายเนาะ
ครับ เฟือง
เขาไม่ชิมใหญ่นะเฟืองเนี่ย
อืม
ยืดออกมาได้ ระบบระบบจะดีกว่า
เมสซี่อ่ะสวย
ปากเขาก็ใหญ่เนาะปากเขาหน่อยกี่เม็ดเนี่ยเม็ดยี่สิบบ่
เมสซี่จะแพงกว่าเขานะมั้งเนาะ
ครับ
เมสซี่อ่ะ เมสซี่ขากวักมันจะเป็นมันไม่ได้เดียวนะเป็นขากวักแต่เป็นสามนะ
สอง อืม
เป็น สองชุดแต่เป็นสาม
ครับครับ
ขามันจะเป็นสามไปดูมาเมื่อวาน ก็ทันอยู่นะเขาบอกว่าวิ่งเนี่ย ถ้าให้รถลากเหมือนกันในวิ่งยี่ห้ออื่นกับเมสซี่วิ่งคู่ประกบกันนะก็บอกแพ้เมสซี่หมดเขาบอก คนนี้เขาบิ้วเลยเขาบิ้วเขาซื้อตามมือเงี้ยมาบิ้วแล้วก็เขาขาย
อ๋อ
ครับ เขาบิ้วขาย
อืม
มันมันคาบอยู่ในนี่เลย ใหญ่
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับแล้วทุกคนชอบต้องหาที่มัน
ใคร
คุณภาพกับราคามัน
อืม
มันไปกันได้อะ
ครับครับ
แล้วมันเราเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเพราะอะไรมันแพงเขาบอก
เช็คมากเนาะ เอาให้เหมือนรถเกี่ยวที่ซื้อมาเนาะ
<laughs> ใช่ครับ เพราะว่าอะไรมันต้องบอกเลยว่าอะไรมันแพงเราต้องเอาที่อะไรมันครบครบครบที่สุดอะ
พอ พอเหล็กแพงไงอะไรก็ขึ้นเนาะ
ใช่ครับเหล็กก็แพงแพงขึ้นไปหมดเลยไม่ใช่แต่เหล็ก
ทุกวันนี้ขึ้นเลยน้ำมันก็ขึ้นไฮดรอลิกก็ขึ้นหมดครับ
น้ำมัน ครับขึ้นทุกอย่างเลย
อืม
อันนั้นผมว่านะถ้าปี ปีปีปีที่จะถึงเนี่ยฤดูเนี่ย
อืม
เชือกก็ต้องขึ้นอีก
เชือกแพงอีก
อืมไอเชือกฟางเชือกอัดฟางน่ะแพงอีกเนี่ย
โอ้โห
น้ำมันก็แพงเชือกก็แพง <laughs> งานหนักเลยเนี่ย
แต่ชุดอะไรเขายังยังยัง
ครับเนี่ยไอชุดข้างหน้าเนี่ยโอเคนะเนี่ยชุด
ได้อยู่เนาะ ชุดกวักชุดอะไรยังโอเคอยู่ครับผม
ชุดกวักมันเนี่ย
อืม
เปลี่ยนใหม่สามสี่สี่นะตัวนี้
อืม
ก็ตัวนั้นบิดหน่อยเพราะถ้าบิดมากๆมันจะตกมาแล้วมันจะโดนไอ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 ชุดกวักกวักกวักเข้าไปอ่ะมันจะไปตีกัน
ไหน อ๋อ ครับ มันก็จะมา
อ่ามันจะมันจะลงมาเรื่อยๆครับ
สีตัวนี้เนาะ อืม
มันจะลงมาต่ำเรื่อยๆเรื่อยๆมันหมุนไปอ่ะมันเวียง
ต้องทำเป็นชุดเราเพิ่มนะครับ
อืม เนี่ยมันลงมาเกือบจะโดนไอตัวกวักแล้ว
อืม เอา ออกมาจากศูนย์เลยนี่ฟางทองแท็กเตอร์อยู่สุรินทร์
ฟางทองวะ
จอมพระ
ฟางทองแท็กเตอร์
ตัวนี้นะครับ ถ้าไปแถว เอ่อ อำเภอจอมพระก็จะเห็นนะครับ ร้านของเขานะฟางทองแท็กเตอร์นะครับผมจำหน่าย เครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ตัวนี้โอ้ยไกลไกล
โอ้โดนไก่แล้ว
<laughs>
โอ้เผลอหมุนไม่ได้โดนไก่ เอาไปเคลียร์ไข่ไก่เขาแล้ว
ตัวนี้ก็เป็นรุ่น สี่สี่ศูนย์นะครับ สี่สี่ศูนย์
โอ้เหมือนนิ้มเต้านาไปไหน
พร้อมใช้พร้อมใช้ นะ
<laughs> ไปกวนแต่ไก่นี่แหละ ไก่มันเข้ามาอยู่ได้ไงวะ
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันอีกทีครับผมว่า
ครับ
จะจบ คันนี้ได้ไหมหรือว่าเสี่ยโจ้จะ
ใจเย็นครับผมใจใจเย็นไปเรื่อยดูสรรหาไปดูไว้เรื่อยก่อน
<laughs> ดู ดูไปเรื่อยครับผม
ครับ
นะ แต่ตัวนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่
ตัวนี้เหรอ ถ้าว่าเก่าเก่าไทยนะถ้าว่าเก่าไทยก็ มาสักเจ็ดสิบได้นะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
อืม
ไอ้นั้นก็ต้องทำตรงนี้ก็ต้อง
เอาถ้าเอาไปต้องไปทำอะไรบ้างตัวนี้
ตรงนั้นก็ต้องแก้
เกลียว
ครับเกลียวต้องแก้แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยต้อง
ต้องไล่ใหม่เลย
ไล่ใหม่หมดไล่ดามใหม่หมดครับดามงี้ไม่อยู่หรอก
อืม อ๋อ
ไม่จบครับ ตั้งแต่ข้างล่างเลยหมดแล้วเนี่ย
อืม
ข้างในด้วยนะไม่ใช่ข้างนอก
นั่นแหละ
ข้างในด้วย โอ้เหล็กขนาดนี้มันยังดึงหักได้เนาะ
โอ้แรงอัดเนาะ
อืม
ตับตับตับ
ตึงตึงตึงเนาะ
อืม ผมเรากลัวกลัวกลัวไอ้เรื่องตู้อัดเนี่ยมันระเบิดนะ เหมือนถ้าไม่มี safety นี่เนาะหนักเลย
เนาะ ไม่มี safety เนี่ยไปเลย
มี safety ก็ทำมา safe ถ้ามันมันหนักมากมันก็จะตัดขาดเลยนะครับ
ถ้าไม่มี safety เรียบร้อย
อืม
อะไรอย่างอื่นไปหมดเลย
ช่วงล่างอ๋อเขาก็เขาก็เช็คเหมือนกันเนาะ
ครับโอ้โหเหมือนว่าดามดามไว้แค่ใช้งานนะครับ
เขาก็เช็ค เขาก็ดามดามดูแลเหมือนกัน
ครับ บำรุงแค่ใช้งานได้
ข้างล่างครับผมระบบเขา โซ่ นี่
กรึบกรึบ
พวกล้อเขาน่าจะล้อขอบสิบสี่มั้งสิบห้าบ่
ตัวไหนครับ
เยาะล้อขนาด
ร้อยสิบห้านะ
สิบห้า
สิบห้าน่าจะสิบห้าพี่
พัดลมนี่มันเพื่ออะไรพี่นี่
พัดลมเหรอครับเป่า ฝุ่นเป่าเศษฟางออกไม่ให้ไปเกาะแถวไอ้
อ๋อ ครับ
แถวตัว ใบมีดครับชุดมัดครับ
ชุดมัดใช่ไหม อืม
ไม่ให้ไปรบกวนชุดมัด ถ้ามันสะสมเยอะๆเยอะๆมันโอ้ยสะสมเยอะๆมันจะทำให้ชุดมัดมันมันรวนได้ครับ
ครับ
มันจะไปขัดตรงไอ้ใบมีดมันตัดนะครับ
เฟืองอะไรกัน
ตัดไม่ขาดแล้วงานเข้า
เอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ ผมมากับ เสี่ยโจ้ครับผมมาดูเครื่องอัดฟางนะครับผมถ้า ถูกใจยังไงเดี๋ยวพี่แกก็จัดไปนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ มาดูก่อนนะครับผมมาดูก่อน อันนี้ก็เปิดเท่าไหร่พี่
หนึ่งเจ็ดครับ
แสนเจ็ด
ครับ
แสนเจ็ดนี่ก็ต่อรองได้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับน่าจะได้นิดหน่อย
เอาแสนเจ็ดนะครับ แสนเจ็ดก็ มาต่อรองกันเอาครับผม
อืม
สนใจก็โทรมาครับผมศูนย์แปดศูนย์แปดสี่สามสองเก้าหนึ่งศูนย์ครับ เอาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม แล้วก็ขอบคุณไปยังเสี่ยโจ้ด้วย
ครับผม
เอา
ครับสวัสดีครับ
มี มีที่ไหน บุรีรัมย์สุรินทร์
อะไรนะครับ
โทรหาได้ใช่ไหมถ้าจะขาย
อ๋อโทรได้ใกล้ๆเคียงกับบุรีรัมย์สุรินทร์ครับจะวิ่งไปดู
ไปดูได้นะครับ
ครับ เพราะของพวกนี้มันต้องไปดูหน้างานจริงไม่งั้นมัน
ครับ
มันมันไม่เห็นภาพครับ
อ่า
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับ